เรียกได้ว่าในช่วงนี้มีกระแสข่าวเกี่ยวกับวงการผ้าเหลืองที่กำลังได้รับความสนใจ แล้วก็เกิดประเด็นต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าแต่ละข่าวที่ออกมานะครับทำเอาเหล่าพุทธศาสนิกชนต้องช็อกแล้วก็ตกใจกันไม่น้อยเลยทีเดียว เนื่องจากแต่ละข่าวนะครับเป็นข่าวที่เกี่ยวกับพระผู้ใหญ่ หรือว่าพระดังๆหลายๆรูปนะครับที่ได้ถูกแชร์หรือว่าถูกเปิดโปงประเด็นฉาวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีการวมถึงแม้กระทั่งเรื่องของเงินบริจาคของวัดนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทำเอาหลายคนต่างออกมาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าแล้วแบบนี้จะเหลือพระให้กราบไหว้อยู่หรือไม่ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางด้านของคุณแพรรี่ ไพรวัลย์อินฟลูสาวชื่อดังนะครับเจ้าของฉายามิสเปรียญเก้าก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับโดยเธอได้ออกมาโพสต์ตรงๆถึงพระพยอมนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวฉาวผ้าเหลืองออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับพร้อมกับออกมาขอร้องแค่อย่างเดียวนะครับงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตแหกกดไลค์สนั่นถูกใจกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียวครับ โดยล่าสุดนี้นะครับเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาทางด้านของคุณแพรรี่ ไพรวัลย์นะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดระบุว่าเปิดประวัติใครก็เปิดไปแต่อย่าเปิดประวัติพระพยอมนะคะรูปนี้ดิฉันเคารพศรัทธาของดิฉันมากถ้าพูดถึงความนับถือในตัวบุคคลก็เห็นจะเหลือแค่หลวงพ่อพยอมเท่านั้นแล้วแหละที่ดิฉันยังคงมั่นใจและฝากความศรัทธาเอาไว้ได้อย่างเต็มที่ซึ่งงานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทำเอาเหล่าชาวเน็ตนะครับแห่เข้ามากดไลค์กันสนั่นเลยทีเดียวพร้อมกับพากันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามนะครับอาทิเช่นพระพยอมรูปนี้แหละที่ทำให้ผมสนใจและศึกษาคำสอนหลวงพ่อพระพุทธทาสและท่านนี่แหละที่สอนให้รู้จักคำว่าพอเพียงจะเพียงพอใจเดียวกันเลยคุณแพรรี่นับถือท่านมากท่านไม่มีจริตมีแต่ความตรงไปตรงมาสอนแก่นธรรมของพุทธองค์โดยแท้ท่านมารับบาตรเหมือนมาแจกของมากกว่าใครใส่ไม่ใส่ไม่เป็นไรขอให้ได้แจกของไว้ก่อนแจกเยอะด้วยทั้งผักผลไม้ทองแท้ไม่แพ้ไฟครับผมก็ชอบพระพยอมรูปนี้เราศรัทธาจริงๆซึ่งทางนี้นะครับสำหรับพระพยอม กัลยาโณนะครับหรือพระราชธรรมนิเทศเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะครับแล้วก็เป็นพระผู้ใหญ่ชื่อดังที่มีลีลาในการสอนธรรมะให้กับพุทธศาสนิกชนได้รับฟังอย่างตื่นเต้นเร้าใจนะครับแล้วก็ชวนติดตามโดยพระพยอมนะครับมักจะนำเอาเหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวต่างๆในสังคมนะครับมาสะท้อนผ่านธรรมะทำให้ชาวบ้านที่มานั่งฟังนะครับไม่รู้สึกเบื่อและนอกจากนี้นะครับพระพยอมก็ยังมีหลักคำสอนที่เผยแพร่ออกมามากมายนะครับซึ่งวลีที่ทำให้ทุกคนจำได้เป็นอย่างดีกันทั้งประเทศนะครับก็คือวลีที่ว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ซึ่งเป็นวลีที่ต้องบอกเลยนะครับว่าตาตรึงใจสังคมไทยมาช้านานแล้วก็ท่องได้กันทั้งประเทศเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้นะครับนอกจากพระพยอมท่านจะมีชื่อเสียงในด้านเทศนาธรรมแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าท่านยังเป็นพระนักพัฒนาอีกด้วยนะครับเนื่องจากท่านได้มีการจัดตั้งมูลนิธิวัดสวนแก้วนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้คนไม่มีงานทำนะครับแล้วก็ผู้ตกทุกข์ได้ยากด้วยการรับบริจาคสิ่งของเก่าๆนะครับเพื่อนำมาซ่อมแซมและก็สร้างขึ้นใหม่นะครับรวมถึงยังนำไปขายต่อเพื่อนำเงินมาใช้ในทางสาธารณกุศลอีกด้วยซึ่งนี่นะครับต้องบอกเลยว่าทำให้ท่านนั้นถูกขนานนามนะครับว่าเป็นพ่อพระของคนยากคนจนที่แท้จริงนั่นเองครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับวัดสวนแก้วนะครับเดิมมีชื่อว่าวัดแก้วก่อนหน้านี้นะครับเป็นวัดร้างมานานกว่า 80 ปีจนกระทั่งหลวงพ่อเทียนจิตตสุโพและพระภิกษุอีก 3-4 รูปนะครับได้เข้ามาพำนักที่วัดแห่งนี้แต่ว่าพื้นที่ของวัดนะครับเต็มไปด้วยสวนต่างๆจึงทำให้หลวงพ่อนะครับไม่สามารถที่จะบูรณะได้เพราะว่าขาดบุคลากรที่จะช่วยพัฒนานะครับจนกระทั่งต่อมาในปี 2521 นะครับพระพยอม กัลยาโณและเพื่อนพระภิกษุอีก 2 รูปนะครับก็ได้เดินทางมาจากสวนโมกขพลารามเพื่อขอทำโครงการบวชเณรภาคฤดูร้อนที่วัดแห่งนี้นะครับและหลังจากนั้นในปี 2522 นะครับหลวงพ่อก็ได้มอบหมายให้พระพยอมและเพื่อนพระภิกษุนะครับเป็นผู้ดูแลรักษาวัดก่อนที่ต่อมานะครับภายหลังจะได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสวนแก้วและก็จัดตั้งมูลนิธิสวนแก้วขึ้นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ 3 ประการก็คือ 1. เพื่อเผยแพร่ศีลธรรมในศาสนา 2. เพื่อสนับสนุนให้กำลังใจแก่ผู้กระทำความดีและ 3. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้คนดีมีสัมมาชีพและหลังจากนั้นต่อมานะครับในปี 2548 มูลนิธิสวนแก้วนะครับก็ได้ถูกรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์โดยมีวัตถุประสงค์หลัก 6 ประการนะครับได้แก่ 1. เผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. ส่งเสริมศีลธรรมจรรยาอันดี 3. เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีไทย 4. เพื่อร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ 5. ไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใดและ 6. จัดการศึกษาและส่งเสริมการศึกษานั่นเองครับ
ทุกคนขาวันนี้นะคะ ตั้งแต่ที่ดิฉันจำความได้คือก่อนลาสิกขาดิฉันเคยมากราบเจ้าคุณอาจารย์ กับพี่ปองของดิฉัน และเราสองคนก็มูฟออกจากผ้าเหลือง วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันได้กลับมาเจอเจ้าคุณอาจารย์ แล้วก็แน่นอนนะคะ มาเจอเจ้าคุณอาจารย์ ก็เลยอยากให้เจ้าคุณอาจารย์ฝากอะไรอะไรกับทุกคนนิดนึงเป็นแง่คิด เจ้าคุณอาจารย์ขาทุกวันนี้เหมือนหนูก็ยังเห็นปัญหาอยู่สึกออกมาแล้วก็ยังเป็นปัญหาเหมือนชาวพุทธไม่ค่อยมีหลัก อาจจะเพราะตัวเองไม่ศึกษาคำสอนเลย ไปเชื่อครูบาอาจารย์ พระเทศพระสอนแล้วยิ่งพากันเทศกันสอน เรื่องที่หนูคิดว่ามันออกนอกทาง ไปบูชาอะไรที่ไม่ควรบูชา ไปศรัทธาอะไรที่ไม่ควรศรัทธาเจ้าคุณอาจารย์มีอะไรอยากเตือนสติหรือให้หลักกับพุทธศาสนิกชนบ้างคะ
หลักก็อยู่ที่พระ ถ้าพระทำถูกหลัก ประชาชนก็จะเข้าหาหลักได้ง่ายขึ้น แต่ถ้านำออกลูกลู่นอกทาง ประชาชนก็เคว้งคว้างหรือจับผิดจับถูกมั่วไปหมด โดยเฉพาะหลักอันแรก เอาคำสอนที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ช่วยพระไปเผยแพร่หน่อยนะ3 ข้อ เอาข้อแรกข้อเดียวก่อน
เจ้าค่ะ
ขอวิเคราะห์ว่า จงทำสัพพปาปัสสะอาการนังปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจเนี่ย ให้เต็มกำลังแต่นี้ชาวพุทธเราไปเอาข้อ2ก่อนทำบุญกันจังเลย จะครบวันเกิดครบวันน้องวันนี้อะไรก็ตามจะทำบุญก่อน ทำบุญให้ผู้นั้นผู้นี้ครูบาอาจารย์ก็แล้วแต่ ทำบุญก่อนไม่ยอมละบาปออกซึ่งหลวงพ่อชาเนี่ยเป็นพระเพชรน้ำหนึ่งของพระอีสาน ท่าน เจอคณะญาติโยมจากกรุงเทพนำขบวนกฐินพระป่าไปทอดได้เป็นหลายล้านแทนที่ท่านจะชื่นชมบอกโยมกรุงเทพนี่ศรัทธาดีนะจะมาขอบอกขอบใจไม่จะบอกโยม ละบาปเนี่ยดีกว่าทำบุญ และเปรียบเทียบดีด้วย ว่าละบาป ดีกว่าทำบุญคือถ้าคนทำบุญแล้วไม่ละบาปเหมือนคนแต่งตัวแต่ไม่อาบน้ำแต่ถ้าคนละบาปไม่ค่อยได้ทำบุญเหมือนคนอาบน้ำแต่ไม่แต่งตัว นั้นอยากให้สังคมชาวพุทธไทย อาบน้ำกันให้เต็มที่ละบาปกันให้เต็มที่ วันเกิดวันอะไรครบรอบอะไรของใครก็ตามขออย่าเอาเรื่องบุญเป็นใหญ่ เอาเรื่องละบาปเป็นใหญ่ ประเทศไทยจะน่าอยู่กว่านี้เยอะ คุกก็จะว่าง โรงศาลก็จะไม่ค่อยมีคดี ที่คุกแน่นจนมีคำพูดว่าวัดกำลังจะล้างตารางกำลังจะเจริญเพราะอะไร ทำบุญกันเหลือเกินเนี่ยเป็นดารานักร้องเราบอกโอ้โหนะ ฟังแล้ว สะกิดใจเขาบอกว่าไงนะตอนนี้บ้านเมืองมีปัญหามีวิกฤตหลายอย่างนั้นเราจะต้องทำบุญให้ประเทศ ทำไมเราไม่ลองคิดมุมกลับอีกทีหนึ่งเราจะละบาปให้ประเทศเราน่าอยู่
เจ้าค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ประเทศไทยสังคมไทย จะไม่มีใครไปก่อบาปก่อเวรก่อกรรมตอนนี้ หากินกับหากรรมหาโกงหาเวรกัน อุตลุดเพราะฉะนั้นลองมาเอาคำสอนข้อแรก เอาข้อแรกข้อเดียวก่อนแล้วค่อยๆขยับไปข้อ3ข้อ2
เจ้าค่ะ ฝากไว้นะคะทุกคน
สาธุ หลวงพ่อครับ8
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์